สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 คลิปนี้เป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นก็ไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนเมษายน 2024 ซึ่งเป็นเดือนที่ 4 ของปีเผลอแป๊บๆก็เดือนที่ 4 แล้วเนาะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวง ซึ่งจะมีการ move เนี่ย 6 ครั้ง หรือเรียกว่าย้ายราศีนั่นแหละครับ ก็เลยแบ่งออกเป็น2 EP เป็นอย่างละ 3 เนาะ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังได้เพราะว่าจะได้ครบถ้วนในเดือนเมษายน เหลือ 3 ดวงที่ยังไม่ได้พยากรณ์ในคลิปนี้นะครับก็มาพยากรณ์กันคืออังคารศุกร์พฤหัสเนาะผู้ที่เกิดราศีกรกฎดูจากด้านล่างสีส้มตรงนี้ครับถ้าอยู่ในขอบเขตนี้ให้มาดูที่จุดกำเนิดราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันทางซ้ายมือสุดครับตนุราศีกรกฎตรงนี้ ทีนี้เรามา เข้าเรื่องไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว อังคารดวงแรกครับที่จะย้ายในเดือนเมษายนนะครับดาวอังคารเนี่ยโคจรในราศีนี้ขอเปลี่ยนตรงนี้นะพอดีผม edit ของเก่าแล้วพอดีว่าทำ2อันคือ EP 1 กับ EP 2อะเนาะมันก็เลยสลับกันไปสลับกันมาเลยงงก็เลยลืมเปลี่ยนตรงนี้มั้งรู้สึกว่า ทุกอย่างถูกหมดยกเว้นราศีตรงนี้ให้แก้อย่างนี้นะครับอังคารเข้าสู่ราศีมีน ศุกร์เข้าสู่ราศีเมษพฤหัสเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับมีนเมษพฤษภเนาะเรียงตามระดับตามนี้ครับมีนเมษพฤษภเนาะเดี๋ยวผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งให้เราฟังคำพูดเอาไม่ต้องดูตรงชื่อเนาะนอกนั้นวันที่ถูกนะครับดาวถูกโอเคมาเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารไม่พูดพร่ำทำเพลงอังคารเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีมีนภพสุภะนะครับ วันที่23เมษายนครับ2024เสิร์ชอังคารเสิร์ชต้องระวังเรื่องของภาวะอารมณ์ ดาวอังคารคือดาวธาตุลมจึงหมายถึงอารมณ์ของมนุษย์มันหมายถึงอารมณ์ภายใน อังคารมันจะคู่กับราหูเพราะอังคารราหูคู่ธาตุลมหมายความว่ามันจะเป็นคู่ธาตุกันหมายถึงมันจะเป็นลักษณะของการขยาย ดาวราหูจะขยายดาวอังคารอังคารในทางธรรมเนี่ยคือผมเรียนโหราศาสตร์กับทางธรรมมาเนาะคือในตลาดเนี่ยจะมีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะที่เรียนนอกนั้นคือไม่ได้เรียนกันส่วนใหญ่นะครับอังคารมันคือความอยาก คือตัณหา ถ้าแปลในทางบาลีสันสกฤตอาจจะหมายถึงตัณหา มาพ่วงกับอวิชชาอีกต่างหากมันหมายความว่า ความไม่รู้ยึดตัวยึดตนทำให้เกิด ภาวะอารมณ์เกิดขึ้นคือด้วยอังคารเนี่ยคือโลก อังคารคืออารมณ์มนุษย์เราอะทำให้โลกมีสีสัน เลยอังคารเป็นธาตุลมก็หมายถึงลมเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอารมณ์ของมนุษย์เราเนี่ยเคลื่อนไหวไปตามสภาพแวดล้อม ตอนนี้ดี อีก1นาทีร้องไห้ อีก1 นาทีดีละดีใจหัว ตบมือแปะๆละอย่างเงี้ยครับคืออารมณ์เราเปลี่ยนแปลงหลากหลายได้หมดอย่างบางคนเล่นละครเนาะจะรู้เลยพวกดาราเนี่ยเล่นละครเนี่ยจะเปลี่ยนบทบาทจะพลิกบทบาทเป็นใครก็ได้เนี่ยพวกธาตุลมนะครับคือเปลี่ยนแปลงได้อะว่าแบบ เหมือนคล้ายๆกับ ขี้กาเปลี่ยนสีอะไรประมาณนี้ครับ นั่นแหละมันคือการเปลี่ยนแปลง พวกธาตุลมทั้งหลายคือการเปลี่ยนแปลงและหมายถึงอารมณ์ด้วยนั้นอารมณ์เนี่ยเป็น โคจรเสริฐหมายถึงระวังเรื่องของภาวะอารมณ์ที่กล้าได้กล้าเสียตัดสินใจเร็วเกินไปเลยทำให้เกิดผลเสียตามมาได้อันเนี้ยต้องระมัดระวังอังคารกุมราหูด้วยอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยเขาเรียกว่าโลภอังคารราหูคู่โลภเพราะว่าอะไร เพราะว่าตามจริงราหูมันคือความโลภอังคารคือความอยากเฉยๆอยากหมายความว่าอย่างเช่น อยาก มีกินมีอยู่ก็ต้องทำงานนี่คือความอยากอยากนี้มันเป็นในทางดีก็ได้ร้ายก็ได้ แต่เราเน้นไปทางที่ดีมากกว่าร้ายอย่างเช่นอยากมีกินต้องลงมือทำงานเพื่อให้มีกินอ่ะความอยากไปในทางที่ดีเห็นไหมครับคือการสร้างเนื้อสร้างตัวกัน สร้างอาชีพแต่ราหูคือความอยากก็คือขยายดาวอังคารอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันเกิดความทนนานเช่น การที่ทำอะไร ทำงานนั่นแหละแต่เลาะแหละเลาะแหละ มันก็จะไปไม่เป็น มันก็จะเหลวไม่เป็นท่ามันก็จะต้องตกงานถูกไหมครับดังนั้นราหูก็ต้องใส่เข้าไปเพื่อให้มันเป็น คำวิเศษขยายดาวอังคารเพื่อให้มันขยันอย่างต่อเนื่องมันหมายถึงความโลภแต่โลภในที่นี้มันมีโลภมากโลภกลางๆโลภเยอะๆโลภคือมันมีหลายเลเวลพูดง่ายๆราหูเนี่ยมันแล้วแต่ความเข้มข้นของตำแหน่งของดวงดาวนะครับ แต่ถ้ากลุ่มกันก็ค่อนข้างโลภกว่าคนอื่นเขาละนะครับคือความโลภตัวนี้มันจะผลักดันให้เกิดความสำเร็จได้ง่าย ข้อดีนะถ้าโลภน้อยๆแต่ถ้าโลภมากๆเนี่ยอันนี้หายนะได้นะครับอังคารราหูเป็นอะไรที่น่ากลัวและ เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันเพราะเป็นคู่ธาตุลมก็ถือว่าดี ข้อเสียก็คือมันมี passion นะครับ อังคารราหูคือมี passion แต่ถ้าเป็นในทางที่มากเกินไปมันคือความโลภแบบมหาศาลคือพูดง่ายๆว่าทำผิดคิดผิด ตัดสินใจผิดๆได้เช่น สมมติว่าฉันอยากรวยไวๆทำยังไง ก็คือค้าสิ่งเสพติดเพื่อจะได้รวยไวๆก็คือทำผิดทางเห็นไหมครับ โลภมากลาภหายทันทีเห็นหรือยังมันคือ สิ่งที่ทำคือราหูมันคือความโลภที่ขยายความอยากของเรา ถ้าไม่อยากก็จะไม่โลภถ้าโลภ มันก็ต้องอยากก่อนแล้วถึงโลภแล้ว ราหูก็จะขยายอังคารทำให้ความทวีความอยากเนี่ยคงอยู่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆคุณอย่าลืมว่าพระพุทธองค์เนี่ย คือเป็นคนที่บำเพ็ญทุกกริยาใช่ไหมครับจนร่างกายซูบผอมอ่ะนั่นแหละคือท่านเนี่ยไปสุดจริงๆเพราะว่าท่านเนี่ยอาจจะมีอังคารราหูเนี่ยสัมพันธ์กันที่ค่อนข้างรุนแรงเพราะท่านเนี่ยเคยไปผิดทาง ก็แต่ว่าผิดทางตอนนี้คือทำลายร่างกายตัวเองด้วยการอดอาหารนะครับก็ถือว่าเป็นการทำลายเหมือนกันนะเห็นไหมพระพุทธองค์ก็ไม่ได้จะขาวบริสุทธิ์นะครับแต่หมายถึงตอนที่เป็นคน ตอนเป็นที่เสวยชาติสุดท้ายก็ยังทำผิดอยู่เลยด้วยกันไปผิดทางด้วยกัน อดข้าวนะครับประท้วงตัวเองว่า จะได้หลุดพ้นด้วยวิธีนี้แต่มันไปผิดทางก็เลยคิดได้ก็เลยกลับมากินข้าวต่อก็เลยโอเคก็เป็นพระพุทธองค์ก่อนที่จะปรินิพพานที่เรารู้จักกันนั่นแหละนะครับก็เลยเนี่ยให้รู้ได้ข้ามมัทุปายาตนะครับ เสร็จแล้วก็เลยมองเห็นมีดวงตาเห็นธรรมว่าอ๋อโอเคไม่จำเป็นต้องอดอาหารก็ได้ก็ไปทางมีความสุขค่อยๆเป็นค่อยๆไปความโลภก็จะน้อยลงเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยไปผิดทางก็หายนะได้นะครับพระพุทธองค์เกือบ จะสิ้นชีพแล้วนะถูกปะถ้าไม่ได้ นางอะไรไม่แน่ใจอะนางวิสาขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคือคืนหม้อคืนอาจารย์หมดละ ก็ให้ข้าวมัทุปายาตเนาะก็เลย ได้ฉัน คือเขาเรียกว่า ถวายให้เนาะแล้วก็กินเสร็จก็ นึกขึ้นได้ว่าโอเคมันต้อง ทางสายกลางนะอะไรเงี้ยค้นพบทางสายกลาง ก็เลยไปถูกทางคือไม่ต้องโลภมาก ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ยังต้องโลภนะถ้าไม่โลภก็หลุดพ้นไม่ได้นะครับดังนั้นพระพุทธองค์ก็ยังเข้าทางราหูเหมือนเดิมคือ ยังโลภอย่างต่อเนื่อง โลภอยากหลุดพ้นนะครับมันคือความโลภน้อยๆไม่ใช่โลภเยอะเหมือนแต่ก่อนละนะครับก็เลยทำให้อ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีความสุขสุดท้ายท่านก็ได้ปรินิพพานสมใจสุดท้ายตอนอายุ80ใช่ไหมก็กรุงศรีนาราใช่ไหมครับก็จากไปอย่างสงบเห็นไหมครับก็นี่ไงก็คือการที่ ท่านเนี่ย เข้าทางราหูเหมือนกันราหูมีคุณด้วยไม่ใช่มีโทษอย่างเดียวนะครับแต่ให้ใช้ให้เป็นดาวทุกดวงเป็นดาบสองคม ทุกดวงจริงๆไม่ว่าพุธราหูก็เป็นคู่ ที่ดีได้ไม่ใช่คู่คดีความอย่างเดียว คดีความก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแล้วมันไม่ดีเสมอไปมันดีสำหรับบางอาชีพนะครับคืออันนี้ผมนี่บอกไงว่าทุกอย่างมีดีมีเสียหมดมันเป็นดาบสองคมทั้งนั้นน่ะคือก็เรียกว่าเป็นสีเทาเหมือนมนุษย์เราเป็นสีเทา ดาวทุกดวงคู่กันหรือดวงเดียวเนี่ยก็เป็นดาบสองคมถ้าเราใช้มันถูกที่ถูกทางถูกเวลาถูกโอกาส ถูกเหมาะสมอะพูดง่ายๆใช้ในทางที่เหมาะสม มันก็จะให้คุณเราแต่ถ้าคุณใช้ผิดทางมันก็จะบาดมันก็จะทำร้ายเราเองเห็นไหมครับเขาเรียกว่าดาบสองคมทุกอย่างเป็นดาบสองคมอยู่ที่ใช้เป็นหรือเปล่าเนาะแต่ก็ต้องตีความให้เป็นด้วยเช่นเดียวกันอันเนี้ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับการ คุยกันกับนักพยากรณ์หรือหมอดู เพื่อให้แนะนำถูกทางเนาะเพราะว่ามันต้องคุยกันอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะแนะนำคุณเรารู้เรื่องหรือคุณอยากได้แบบนี้แต่บางทีไม่ได้คำแนะนำมันก็จะผิดที่ผิดทางได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังต้องจอยกันทั้งคู่ต้องเห็นควรกับหลักวิชา ของหมอดูเนี่ยเป็นคนช่วยด้วยกับคำทุกอย่างที่ปรึกษาเนาะพูดง่ายๆว่าต้องมีการปรึกษานั่นแหละนะครับโอเคประมาณนี้ทีนี้คำพยากรณ์ก็คือกรรมสุภาคือการประสบความสำเร็จด้านของ การงานหรือผู้ใหญ่จะมองเห็นผลงานของเราก็เป็นไปได้เพราะอาทิตย์เป็นอุดเนาะมาจากเรือนการเงินเนี่ยจะได้เงินดีนะครับทีนี้ดาวศุกร์ดวงที่ลืมบอกไปปุตตะคือจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ประสบความสำเร็จได้เนาะแล้วก็มีผู้ใหญ่ให้งานเนี่ยต่อเนื่องเรื่อยๆเลยอย่าเกี่ยงเรื่องงานนะเพราะว่างานทำให้ประสบความสำเร็จได้ เงิน ถ้าไม่มีงานคือไม่ได้เงินถ้ามีงานก็ได้เงินโอเคนะดาวศุกร์ดวงที่2ครับก็สู่ราศีเมษกุมกระดาที่เป็นอุดเมื่อกี้การเงินเนี่ยมันโดดเด่นมากเลยในรอบปี27เมษายน2024มันจะมีทุกปีนะดาวการเงินเนี่ยคือคนราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ย จะมีทุกปี ซึ่งเป็นจุดที่ดีในเดือนเมษายนด้วย กรกฎ สิงห์ไปกัมมะก็หมายถึงกระดุมพระกัมมะคือเงินเนี่ยวิ่งก็หาการงานถูกไหมครับก็คือ make money ได้นั่นแหละเงินดีเพราะเป็นอุดนะครับกุมกระดาวศุกร์มาจากเรือนลาภะลาภะกัมมะมีโชคลาภด้านการงานไม่ใช่หวยเลยเบอร์ แล้วก็มาจากเรือนพันธุด้วยพันธุแปลว่ามั่นคงหรือหมายถึงอสังหามีเกณฑ์การซื้อขายที่ดิน ลาภะ มีพันธุเห็นไหมครับโชคลาภด้านที่ดินกัมมะคือจะมา เขาว่ามีกรรมที่จะได้ในจุดนี้สุภาคือผู้ใหญ่คือคนช่วยเหลือเราคือคนจะซื้อ ปุตตะคือลายใหม่ไม่ใช่ลายเก่านะครับจะมีรายได้เพิ่มเห็นไหมครับ ก็คือเมื่อว่ามีเกณฑ์ซื้อขายที่ดินขายก็ได้ซื้อยังได้เลยนะครับ เพราะว่าดาวศุกร์เป็นประก็คือได้มาปุ๊บก็ต้องจ่ายออกไปก็หมายถึงว่าอาจจะต้องไปลงทุนต่อหรือใดๆอะไรก็ได้นะครับก็คือพูดง่ายว่ามีเกณฑ์ดีๆเกิดขึ้นในเดือนนี้มากๆเลยทีนี้ดาวพฤหัสบดีเข้ามาปุ๊บเนี่ย ตอนแรกจะได้คู่มิตรใหญ่เนาะอาทิตย์พฤหัสนะครับก็หมายถึง แบบปังเวอร์คนกรกฎเพราะว่า3ราศีนี้ดาวอยู่เนี่ย มันดีมากเห็นไหมสุภกรรมลาภะ มันดีทั้ง3ราศีแล้วดาวไปกองกันตั้งหลายราศีมีแค่เสาตกมรณะเฉยๆ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันหมายถึงการเป็นหนี้เป็นสินก็ได้นะปัตตนิมรณะคือ กู้หนี้ยืมสินนะครับก็ถือว่าซื้อบ้านเนี่ยก็ถือว่าผ่อนบ้านใช่ไหมก็จะมีกู้หนี้ยืมสินบ้างก็เป็นเรื่องปกติก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีได้ด้วยซ้ำ พฤหัสตก ราศีพฤษภวันที่30เมษายน2024วันสุดท้ายวันเดียวเท่านั้นพฤหัสเจอดาวมฤตยูในเดือนลาภก็จะได้ลาภในรอบ12ปีบอกไว้ก่อนนะว่าคนกรกฎกำลังจะปังใน12ปีเลยนะหมายถึง12ปีมีครั้งหนึ่งอะแต่ว่ายาวนานเป็น1ปีเท่านั้นดังนั้นเนี่ยรีบกอบรีบโกยเพราะว่าอาจจะตกวินาศในอีกปีหนึ่งข้างหน้าหมายถึงครบปีก่อนแล้วถึงดี1ปีเนี้ยแล้วก็จะเสีย1ปีนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นปีทองมากๆ1ปีเท่านั้นรีบเลยครับทำอะไรก็รีบทำเป็นช่วงจังหวะที่ขาขึ้นมากๆหมายถึงคนกรกฎเนี่ยจะขายก็ดีจะทำงานผู้ใหญ่ก็เมตตาให้งานต่อเนื่องเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆเพราะลาภะแปลว่าง่ายดังนั้นเนี่ยมีจุดรวยได้ไวครับในช่วงนี้บอกเลย ไม่ ถือไม่รวยตอนนี้ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะไอ้เสาเนี่ยแปลว่าหลักทรัพย์ หลักฐานที่ดินเนี่ยตกมรณะเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าแปลไปทางที่ดีปัตตนิมันเสียเฉยๆหมายถึงคู่ครองเสียแต่ว่าปัตตนิมรณะหมายถึงได้มรดกนะครับ ก็หมายถึงคนกรกฎอาจจะมีการสูญเสียผู้ใหญ่และได้มรดกกลับคืนมาก็ถือว่ามีเรื่องดีเรื่องเสียเป็นทุกขลาภ คือมรณะให้ดีเป็นทุกขลาภอยู่แล้วคือการสูญเสียแต่ได้มรดกมาต่อยอดก็มีเกณฑ์รวยจากมรดกก็ได้มีเกณฑ์ได้หลักทรัพย์จากการทำงานเหนื่อยยากแต่ได้ผลครับยังไงก็ยินดีด้วยมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยแต่ก็มีข้อเสียบ้างเล็กๆน้อยๆอย่าโลภเกินไปเพราะอาจเกิดคดีความได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ